สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่คลิปวิดีโอสอนการใช้งาน Microsoft Word นะคะ ในคลิปนี้จะไปดูวิธีการสร้างซองจดหมาย ซึ่งจะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือเราได้ทำตัวจดหมายแบบ Mailmerge หรือจดหมายเวียนเอาไว้จำนวนมากนะคะ ตัวนี้ถ้าต้องการจะนำเอาจดหมายนี้ไปใส่ซอง ซึ่งแน่นอนซองก็ต้องเยอะเท่ากับเนื้อความจดหมายใช่ไหม มีลูกค้าร้อยคนก็ต้องร้อยซอง ถ้าต้องการใส่ส่งไปทางเมลนะคะ วิธีการพิมพ์ซองนั้นคุณจะพิมพ์แบบหนึ่งซองหรือหลายๆซองก็ได้ อันดับแรกเลยคุณก็ต้องมีเอกสารว่างที่เป็นซองก่อนนะคะ ก็สั่งไฟล์แล้วก็เลือก New เลือกสร้างเอกสารแบบ blank document คือแบบว่างๆ ตรงนี้นะคะ เป็นเริ่มต้นอ่ะมันจะเป็นแบบ letter ก็คือเป็นจดหมาย ถ้ามาดูที่ layout แล้วก็มาดูที่ size ตอนนี้ก็จะเป็นตัว แปดจุดห้า คูณ สิบเอ็ด นะคะ เป็น letter ตัวนี้นะคะ มีเอกสารตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องเตรียมตารางรายชื่อเข้ามาด้วย เพราะว่าการทำซองจดหมายจำนวนมากนะคะ มันต้องมีสองอย่างเหมือน Mailmerge หรือจดหมายเวียนก็คือ หนึ่ง ต้องมีรายชื่อแฟ้มหนึ่งที่เก็บไว้นะคะ เป็นเอกสารหนึ่ง แล้วก็ สอง ต้องมีตัวแบบฟอร์มของจดหมาย หรือแบบฟอร์มของซองที่ใช้ในการใส่รายชื่อในการส่งนะคะ ตัวนี้เราก็จะมีรายชื่อ การเก็บรายชื่อที่จะนำมาใช้ใน Mailmerge การทำซองนะคะ หรือการทำจดหมาย ก็จะเก็บไว้ในตาราง ถ้าใครดูที่คลิปที่แล้วก็จะทบทวนให้นะคะ ก็คือคุณต้องมีตารางสำหรับเก็บรายชื่อ ซึ่งเป็นลักษณะของเราเรียกว่าเป็นตารางฐานข้อมูล แถวแรกนะคะ จะเป็นชื่อของหัวข้อหรือหัวรายการที่เราเรียกว่าชื่อ field ส่วนแถวอื่นๆก็จะเป็น record ข้อมูล หนึ่งแถวก็คือข้อมูลของลูกค้าหรือของคนที่เราต้องการส่งจดหมายไปถึงหนึ่งคนนะคะ ชื่อที่อยู่ครบจนถึงรหัสไปรษณีย์ วิธีการทำก็ไม่ยากค่ะ ก็จะทบทวนให้ก็คือคุณก็จะ insert table แล้วก็เลือกจำนวนคอลัมน์แล้วก็จำนวนแถว แรกๆเนี่ยนะคะ คอลัมน์อะเลือกให้ครบ แต่ว่าแถวอะเอาไม่กี่แถวไม่ต้องเยอะก็ได้ เราเพิ่มได้ เลือกมาเสร็จแล้วให้แถวแรกอะเป็นชื่อ field จะตั้งเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ก็พิมพ์แล้วก็กดแท็บไป แล้วก็ใส่ชื่อ จะภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดนะคะ เขาสามารถอ่านได้ ส่วนแถวต่อไปคุณก็คีย์รายชื่อได้เลยค่ะ ก็คือให้แถวแรกเนี่ยมันเป็นสำหรับหัวรายการแล้วก็คีย์ไป เมื่อคีย์ได้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมีรายชื่อที่อยู่ตรงนี้ละ นี่คือรายชื่อที่อยู่ที่เราจะนำมา merge ลงหน้าซอง ต่อไปเราก็มาดูวิธีการทำซองละ ซองจดหมายนะคะ จะมีหลายไซส์ เรามาดูว่าคุณจะใช้ซองจดหมายไซส์ไหน อันดับแรกก็ต้องมาที่แท็บ Mailing ค่ะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Start Mailmerge นะคะ พอมาที่ Start Mailmerge ตรงนี้ เอ่อ เราต้องเลือกนะคะว่าเอกสารที่เราจะมา merge นั้นเป็นอะไร Letter จดหมาย Email Envelope ซอง หรือ Label เราจะเลือกเป็น Envelope นะคะ ก็คือเป็นซอง ก็เลือก Envelope ได้ แล้วก็เลือกขนาดของซอง ขนาดของซองใช้แบบไหนนะคะ ก็เลือกได้ ซองขาวปกติทั่วไปก็จะเป็นไซส์สิบ ไซส์สิบก็คือ สี่เศษหนึ่งส่วนแปดคูณเก้าเศษหนึ่งส่วนสองนิ้วนะคะ แล้วก็จะเลือกแค่นี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะทำซองจดหมาย เป็นลักษณะของการ์ดเชิญเนี่ย การ์ดเชิญ เช่นการ์ดแต่งงาน การ์ดงานบวช การ์ดงานวันเกิด หรือการ์ดเชิญร่วมงานบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กำหนดขนาดได้นะคะว่าจะเลือกขนาดไหน ก็เลือกดูจากขนาดที่มีตรงนี้นะคะ ไซส์เก้าไหม ไซส์หก หรือจะเป็นไซส์ห้า แต่ถ้าเกิดซองจดหมายที่คุณใช้เนี่ย มันเป็นซองที่ไม่ได้มาตรฐาน อาจจะเลือกเป็น custom size แล้วก็ระบุขนาดได้นะคะว่าต้องการขนาดเท่าไหร่ เช่นซองแต่งงาน มันก็จะประมาณสูงประมาณห้า กว้างประมาณเจ็ด สูงประมาณห้า อะไรเงี้ย ห้านิ้ว ก็กำหนดขนาดอย่างนี้ได้นะคะ ก็จะโอเค แล้วก็จะได้ซองป้อมๆขนาดการ์ดแต่งงานหรือการ์ดงานบวชอะไรเงี้ย ก็ cancel เราจะใช้ขนาดไซส์สิบเนาะ จะเป็นจดหมายทางการนิดนึง จดหมายเกี่ยวกับเรื่องงาน ซองขาวยาวๆ ก็โอเค พอได้ซองมาแล้วก็ย่อนิดนึงดูนะคะ นี่คือลักษณะของซองที่เราได้ ข้อความตรงนี้เป็นข้อความที่ปรากฏเริ่มมาตอนที่มันถูกใส่ไว้ตอนสร้างซอง เราจะพิมพ์ได้นะ เราจะเปลี่ยนจากเรียนเชิญเป็น กรุณาส่ง ฟอนต์มันตัวเล็กก็อาจจะขยายให้มันใหญ่นิดนึง โอเค นี้ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ค่ะ มันจะมีกรอบ กรอบตรงนี้เอาไว้ใส่ ที่อยู่หน้าซองที่เราต้องการจะส่งนะคะ แต่ที่อยู่นี้เราจะไม่พิมพ์ปกติถ้าเกิดว่าคุณพิมพ์นะ สมมติว่าคุณต้องการส่งจดหมายถึงคนหนึ่งคนเนี่ย คุณต้องพิมพ์เอง คุณก็พิมพ์ว่าคุณ อย่างเงี้ย คุณก็ใส่ชื่อ ผู้รับนะคะ แล้วก็ใส่ที่อยู่ลงไปได้ แต่ถ้าเราจะทำเป็น Mailmerge คุณไม่ต้องพิมพ์ค่ะ อาจจะพิมพ์คำว่าคุณ แค่ อย่างเดียวพอที่เหลือเราจะไป ดึงจากตัวตารางเนี้ยมาใส่นะคะ ก็ กลับมาที่ซอง เรามาเริ่มการรวม การทำ ซองแบบ merge จำนวนมาก ก็จะทำคล้ายๆกับจดหมาย ถ้าใคร ดูวิธีการทำ Mailmerge แบบจดหมายมาแล้ว ก็จะทำได้เลยค่ะ แค่เลือกขั้นตอนนี้ปุ๊บคุณทำได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูไอ้คลิปก่อนหน้าก็มาเริ่มกันใหม่เลยนะ ก็มาคลิกที่ปุ่ม Start Merge ตรงนี้ก็เลือก Envelope ซึ่งตอนนี้เราเลือกไปแล้ว ขั้นตอนนี้ผ่าน แล้วก็มาเลือก Select Recipient แต่เพื่อกันงงนะคะ อาจจะเลือกเป็น Step by Step Step by Step ก็คือเราจะทำทั้งหมด หก ขั้นตอน ตอนนี้จะอยู่ในขั้นตอนที่หนึ่ง of หก หนึ่ง of หก ก็คือเราจะสร้างเป็นซองจดหมายนะคะ Envelope ตรงนี้ก็ next ได้เลย ขั้นตอนที่สอง แล้วเอาซองที่ไหนมาสร้าง use the current document ก็คือซองที่เห็นในหน้าจอนี้แหละ ก็ next ได้อีก นะ หนึ่งกับสอง ไม่ต้องเลือกอะไร สาม ก็มาเลือกนะคะ select recipient recipient ในความหมายนี้หมายถึง ชื่อที่อยู่ของผู้รับที่เราต้องการจะส่งไปถึง เพราะฉะนั้นก็จะเลือกเป็น use an existing list ก็คือง่ายที่สุดอะค่ะ คือที่เราสร้างตารางไว้ อันนี้ก็คือ use existing existing ก็คือมีอยู่แล้ว ก็เอาตัวนี้ใช้ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม browse ไปเลือกชื่อไฟล์ ชื่อไฟล์เราเซฟเก็บไว้ที่ไหน ก็ต้องไปเลือก อันนี้จะเซฟเก็บไว้ที่นี่ ก็มาเลือกไฟล์ name list นะคะ open เข้ามา เขาก็จะแสดงรายชื่อนะคะ ที่อยู่ในไฟล์มาให้ แล้วก็ขยายดูได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่อยู่แขวงเขตจังหวัดรหัสไปรษณีย์ แล้วก็ชื่อนามสกุลอยู่ตรงนี้ อาจจะย้ายได้ ย้ายมาไว้ข้างหน้า จะได้ไม่งง ตรงนี้นะคะ ถ้าคลิกตรงนี้จะหมายถึงเลือกทั้งหมด ถ้าไม่เลือกคนไหนก็ติ๊กออกได้นะคะ คนนี้ไม่เอา คนนี้ไม่เอาก็ติ๊กออกอะไรเงี้ย คนนี้สองคนนี้ไม่ส่ง แล้วอย่าลืมนะคะ เรียงรหัสไปรษณีย์เอาไว้ด้วย เผื่อ เวลาเราตรวจสอบ หรือเวลาเรานำไปส่งไปรษณีย์มันจะได้ดูง่ายๆ ก็คลิกที่ปุ่ม sort แล้วก็เลือกให้เรียง รหัสไปรษณีย์ โอเคนะคะ เนี่ยเราคลิกปุ่ม sort แล้วก็เรียงรหัสไปรษณีย์ รหัสไปรษณีย์ก็จะเรียงแล้วก็ดูง่าย แล้วก็โอเค จากนั้นก็มาแทรก field ได้ก็ next arrange your envelope ก็คือไปจัดเรียงซองนะคะ next ไป มันก็จะอยู่ใน step ที่ สี่ ตอนนี้ต้องใส่ชื่อนามสกุลลงไปละ การใส่ตรงนี้จะใส่เป็นบล็อกหรือจะใส่เป็น insert field ก็ได้ จะใส่ได้ สอง อย่างนะคะ address block กับ greeting line แล้วก็เลือกเป็น insert merge field เราจะขอเลือกเป็น address block แล้วกันนะคะ จะคลิกจากแถบเมนูตรงนี้ ก็จะเลือก address block address block ก็คือกล่องรายชื่อที่จะรวม field ทั้งหมดเอาไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า field ตรงนี้นะคะ มันมีไม่ครบ มันไม่มีชื่อ เราอาจจะเพิ่มชื่อได้นะคะ ก็คลิกที่ปุ่ม Match Field ที่ Match Field เนี่ยก็จะมีชื่อ field ปกติเขาจะเริ่มต้นเป็นชื่อ field ภาษาอังกฤษ first name ก็คือชื่อแรก แล้วก็ last name ชื่อหลังนะคะ ชื่อหน้าชื่อหลังก็เลือกเป็น เราใส่เป็นชื่อนามสกุลใช่ไหมก็ใส่ชื่อนามสกุลไป เพราะว่าเราไม่ได้แยกเป็นฝรั่งเนาะ first name last name ส่วน address เราก็จะเลือกนะ address หนึ่ง address สองเนี่ยเราก็จับ match ให้มันคู่กันนะมันจะได้ดึงข้อมูลมาแสดงได้ postal code ก็คือรหัสไปรษณีย์เงี้ยเราก็เลือกรหัสไปรษณีย์อยู่แล้ว ก็ตรวจสอบดูว่ามันตรงไหม แล้วก็โอเค เราก็จะได้ข้อมูลตรงตรงนี้นะคะ ดูว่ามัน match ตรงกันละก็โอเค มันก็จะขึ้น address box แล้วก็ next ไป preview your envelope นะคะ ไปที่ step ที่ ห้า มันก็คือปุ่มนี้ค่ะเนี่ยปุ่มนี้จะเป็นสีเข้มขึ้นมา ถ้าเราติ๊กเห็นไหมมันจะเป็น address box ถ้าเราติ๊กมันก็จะเป็นชื่อที่อยู่ คุณก็จะได้ชื่อที่อยู่นะคะ ของคนที่ต้องการส่งไปถึงตรงนี้ ก็ next ค่ะ ตรงนี้เอาไว้เลื่อนเนี่ยจะมีเลื่อนไปที่คนที่ สอง คนที่ สาม คนที่ สี่ คนที่ ห้า หรือจะไปที่ last คนสุดท้าย ไปที่ first คนแรกเงี้ย ก็เลื่อนดูได้ หรือจะคลิกปุ่มนี้ได้ค่ะ สองอันเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดคุณไปปิดหน้าต่างเนี้ย มันหายนะคะ คุณก็ใช้เครื่องมือนี้แทนได้เห็นไหมหรือถ้าจะใช้ใหม่ก็ต้องคลิกที่ Start Mailmerge แล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้นมา มันก็จะอยู่ใน step ที่ ห้า แล้วก็ next ไปที่ step สุดท้าย step ที่หกนะ step ที่ หก ก็คือการ ใช้ผลลัพธ์ของการ merge ตรงนี้ ผลลัพธ์ตรงนี้ก็จะอยู่ในปุ่ม finish and merge ก็คือจบ แล้วก็ merge คือรวม การรวมจะมี สอง อย่างนะคะ เหมือนจดหมายคือ print ก็คือสั่งพิมพ์ออกทางเครื่องพิมพ์ ก็คลิกที่ปุ่ม print แล้วก็คุณก็ใส่กระดาษไปที่เครื่องพิมพ์นะคะ เชื่อมต่อเครื่องพิมพ์กับคอมพิวเตอร์เรียบร้อย แล้วก็สั่ง print all print ทั้งหมด current print เฉพาะซองนี้ซองเดียว from print จากหน้าไหนซองไหนก็ซองที่ แปด ถึงซองที่ สิบสอง อย่างเงี้ยก็โอเคได้ หรือจะเลือกทั้งหมดก็ติ๊กกลับนะคะ นี่ก็สั่ง print แต่ว่าเราไม่ได้ต่อเครื่องพิมพ์เนาะ เราก็จะ cancel ไป ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ edit individual envelope ก็คือ merge ออกไปที่ซองเป็นเอกสาร ก็เท่ากับจำนวน record นะคะ ตอนนี้มี สิบแปด record หรือ สิบแปด คน เขาก็จะ merge ออกมาทั้งหมด สิบแปด ซอง ก็จะคลิกที่ edit individual หรือจะคลิกตรงนี้แล้วก็เลือก edit individual document ตรงนี้ก็ได้นะคะ ทั้งหมด all นะ โอเค พอได้ซองตรงนี้แล้วก็มาตรวจสอบดูแต่ละซองนะคะ มีอะไรต้องการเพิ่มเติมไหม เช่น คุณลลิตาต้องการเพิ่มข้อความนะคะ หรือจะวงเล็บใส่ชื่อบริษัท อย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนนี้คนเดียวก็ได้ แล้วก็ไปดูคนอื่นนะคะ ตรวจสอบดู แล้วก็อาจจะคลิกที่ปุ่ม View แล้วก็เลือกเป็น Multiple Page ค่ะ ตัวนี้ก็จะเห็นนะคะโหซองเยอะแยะเลย เห็นไหม ถูกต้องดูตำแหน่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการแก้ไข คุณต้องกลับไปที่ตัวเอกสารที่เป็นซองต้นฉบับ ตัวนี้คือตัว Master นะคะ เอ่อ เช่นคุณต้องการเปลี่ยนฟอนต์เนี่ย คุณต้องมาเปลี่ยนที่นี่นะคะ เนี่ย แล้วก็มาเลือก เอ่อ ฟอนต์สีน้ำเงิน เนี่ย แล้วก็มา view แล้วก็มา Mailing view ดูใหม่ งั้นคุณต้อง merge ใหม่นะคะ merge ไปที่ individual document เนี่ย มันก็จะได้ไฟล์ใหม่ แต่ไฟล์ที่ merge ไปเมื่อกี้ยังอยู่ไหม ยังอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ close save ไหม don't save ไม่ save นะคะ ก็จะเอาไฟล์ตัวนี้ไป นี่ก็สั่งไฟล์ print ได้ ในกรณีที่คุณ merge เป็นเอกสารใหม่เยอะๆอย่างเงี้ย คุณสั่ง print จากตรงนี้ได้นะคะ ก็ใส่ซองไปทีละซองทีละซองเนี่ย หนึ่งซองก็หนึ่งหน้า คุณก็ใส่ซองไปที่เครื่องปริ้น การปริ้นซองต้องใส่ทีละซองนะคะ ไม่สามารถใส่เป็นปึกเหมือนการปริ้นจดหมายได้ ต้องปริ้นทีละซอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาอยู่ที่เอกสารตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วคุณสั่งปริ้น เนี่ย แล้วตอบโอเค เราเลือกเครื่องปริ้นนะคะ ว่าเครื่องปริ้นตัวไหน เลือกเครื่องปริ้นเสร็จแล้วก็โอเค ทีนี้ก็ต้องใส่ซองเองอะทีละซอง แต่จะไม่เห็นตัวอย่างเอกสารนะคะ มันก็จะสักปริ้นออกทางเครื่องพิมพ์ทันที ก็เรียบร้อยค่ะ นั้นการทำจดหมายก็ไม่ยากนะ ก็ทำแค่นี้เองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการจะทำจดหมายไซส์อื่นก็เหมือนเดิมค่ะ แต่นี่ทำง่ายๆกว่านั้นอีก ก็มาที่ Mailing แล้วก็ Start เอ่อ Envelope แล้วก็เลือก Custom ซองไซส์ เจ็ดคูณห้า โอเค ตรงนี้ฮะ แล้วก็ โอเค แล้วก็วิวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า จะเห็นนะคะ นี่คือขนาดของซองตรงนี้ ทีนี้พอเมิด เมิดง่ายๆเลย เนี่ย ตรงนี้ย้ายกลับมากลมกลางๆนิดนึง นี้เราจะเรียนเชิญ เราจะเอาแต่ชื่อใช่ไหม ก็ใส่แต่ชื่อได้ค่ะ จะทำจดหมายเชิญงานแต่งงานเนาะ เรียนเชิญคุณ แล้วก็มาที่ Ribbon Mailing แล้วก็เลือก Select Recipient ค่ะ เลือก Use and Existing เราไม่ใช้ เอ่อ เราไม่ใช้ตัว วิสาทละ เราจะทำเองง่ายๆ ก็เลือกไฟล์รายชื่อ พอได้ไฟล์รายชื่อเสร็จแล้วก็ใส่ field เลยค่ะ นี่ ใส่ชื่อนามสกุลจบ เสร็จเรียบร้อยละ นี่ก็เปลี่ยนฟอนต์ งานแต่งงานเนาะ อาจจะเลือกฟอนต์สีชมพู ตัวหนานิดนึง ใหญ่นิดนึง นี่ก็ตรงนี้นะคะ ซองต้องการใส่รูปภาพสวยๆ หรือรูปหัวจงหัวใจอะไรไปก็ใส่ได้นะ หัวใจ ใส่ไว้ตรงนี้นะ เลือก format หัวใจสีชมพู ชมพูเยอะๆแล้วกันนี่ โอเค คุณก็จะได้ซองงานแต่งงานละ ทีนี้ก็มาที่ Mailing นะคะ Ribbon แล้ว Preview ดูได้เลยค่ะ เห็นไหม เนี่ย ถ้าถ้าตำแหน่งมัน มันไม่สวย ก็ขยับเนี่ย ตรงไม้บรรทัดตรงนี้ขยับ แล้วก็ย้ายกรอบตรงนี้ลง แต่คิดว่าฟอนต์มันตัวเล็กไป ก็ขยาย นี่ เรียบร้อยนะคะ ก็ next ไป ดูคนต่อไปเป็นไง อย่างเงี้ย ก็สั่งพิมพ์ได้ค่ะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะพิมพ์หรือจะสร้างเป็นดูซองก็ print individual ดู แล้วก็ view multiple นะ ก็เห็นซอง ตัวนี้อาจจะเติม นะคะ ข้อความพิเศษและครอบครัว คนนี้ก็มีครอบครัวเนาะ บางคนอาจจะไม่มีเนี่ย แล้วก็เติม และครอบครัว เห็นไหมคะ อันนี้คือเติมได้ เรียบร้อยนะคะ คุณก็จะได้ซอง แล้วก็สั่งปริ้นได้ค่ะ ตอนนี้ สั่งไฟล์ปริ้น ปริ้นซองได้ ตอนนี้ นี่ นี่คือซองจดหมายนะคะ แบบ merge นะคะ ก็คือ ปริ้นซองเยอะๆนะคะ จะเป็นซองอะไรก็ได้ที่คุณต้องการนะคะ แต่ขออย่างเดียวก็คือ คุณต้องเตรียมรายชื่อเอาไว้ให้ดี ว่าคนที่คุณต้องการส่งถึงนั้นเป็นใครบ้าง เก็บรายชื่อให้เรียบร้อย แล้วค่อยมาสร้างนะคะ พอลงมือสร้างแล้ว แล้วมา merge แล้วก็สั่งพิมพ์ได้ แค่นี้คุณก็จะได้ซองจดหมายจำนวนมากนะคะ แบบรวดเร็ว แล้วก็ใช้เวลาน้อยด้วยค่ะ ก็สั่งปริ้นอย่างเดียวก็ได้แล้ว ก็จบการสร้างซองจดหมายนะคะ แบบ Mailmerge แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ